ก็บางทีก็อาจจะผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเที่ยวหากันได้นะคะ ที่อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะพี่ <coughs> อะไรนะคะ เมื่อคืนพี่หลับ <laughs> ใช่ อ๋อ พี่ต้นแอบหลับใช่ไหมคะ เดี๋ยวค่ะนะคะ <coughs> ฝนตก <coughs> ฝนตกไหมคะ เดี๋ยวขอทานน้ำแป๊บนึงนะคะ อ๋อ ค่ะ โอ้ <coughs> เดี๋ยวจามเข้าแป๊บนึงนะคะ เพราะว่ามันอ่านจากตรงนี้มันจะงงๆ นะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ขอบคุณผู้บ่าวนะคะ ผู้บ่าวมักสำราญนะคะ พี่นิ อ๋อ วันนี้รู้สึกเหมือนเน็ตจามจะช้านะคะ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่ไหนนะคะ Channel นะคะ พี่นิรุตอยู่จังหวัดไหนคะพี่ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ที่มาให้กำลังใจนะคะพี่ ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวฝางได้นะพี่ต้น อ๋อ เมื่อคืนพี่หลับนะคะ แบงค์แสนคอนนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะพี่แบงค์ ขอบคุณมากๆ ค่ะ พี่ชื่อตาม ตามบอกครับ อะไรนะ อ๋อ พี่เหรอ ใช่ พี่ชื่อจาม จามที่แปลว่าฮัดชิ่วฮัดชิ่วนะ <laughs> เนี่ยก็จะเล่าแบบนี้ ทำไมถึงชื่อจามนะ เมื่อก่อนนี้แม่ ตอนที่แม่ท้องนะ ก็แม่ก็จะจามบ่อยนะ ก็จะฮัดชิ่วฮัดชิ่วบ่อยแบบเนี้ย คลอดลูกมาก็เลยตั้งชื่อว่าจามนะ <laughs> แซวเล่นๆ นะคะ <coughs> ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ แบงค์ใช่ไหมคะ แบงค์แสนขอนนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ขอบคุณมากๆ พี่ซาร่าก็ส่งหัวใจกอดๆ มาให้นะคะ พี่ต้นสวัสดีพี่แบงค์นะคะ พี่ต้นก็สวัสดีพี่ซาร่านะคะ น้องแบงค์ก็สวัสดีค่ะพี่ต้นนะคะ แบงค์แสนขอนนะคะ ทานข้าวแล้วยังคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ที่มาให้กำลังใจจามนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ พี่ต้นก็ ฝนตกครับเมื่อคืนนะ วันนี้ฝนตกครับนะ อ๋อ ที่บ้านจามก็ตกนะ ตอนนี้เหมือนจะตก แต่ว่ามันจะมีฟ้าแบบฟ้าแลบเนาะ แต่ว่ามันก็ยังไม่มีฟ้าร้องนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ตกอยู่นะ จามก็ไปแว้นน่ะ ไปถูกดีนะ ยังไม่ถึงเซเว่นแล้วฝนมันตก เหมือนจะมันตกแรงนะ แล้วก็จามก็เลยแวะ ยังไม่ถึงเซเว่นก็เลยแวะร้านถูกดี แล้วก็รีบกลับมาบ้านก่อน <laughs> เพราะว่าเอามอเตอร์ไซค์ไปเนาะ เดี๋ยวจะ <coughs> เดี๋ยวมันจะเปียกนะคะ ก็เลยไม่กล้าไปไกลนะ ถ้าไปเซเว่นนี่ไปไกลอยู่นะคะ โอ้ แบตใกล้จะหมดไป โอ้ น่าจะลืมเอาที่ชาร์จแบตมานะคะ ค่ะ <coughs> พี่แบงค์ พี่ชื่อจามบอกครับนะ สุวิชานะคะ Hi good morning นะ อ๋อ <laughs> Good morning hello hello how are you นะคะ น่าจะเป็น good อะไรนะ ตอนนี้น่าจะเป็น good night แล้วนะคะ ไม่ good morning แล้วนะ อ๋อ น่าจะเป็นตอนเช้าของเขาเนาะ น่าจะเป็นตอนกลางคืนของเรา พี่ต้นก็ส่งหน้าเขียวมาให้นะคะ อ้อ ค่ะ พี่จามนะคะ พี่ต้นส่งหน้าเขียวหัวเราะมานะคะ พี่อนุสรณ์นะคะ สวัสดีค่ะพี่ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ พี่อนุสรณ์ที่มาให้กำลังใจนะคะพี่ พี่แซมมี่นะคะ แซมมี่ พี่จามสวัสดีครับนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ แซมมี่อยู่จังหวัดไหนคะ ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจพี่จามนะคะ ก็ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวเมืองฝางได้นะคะ อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ มันต้องมาช่วงหน้าหนาวเนาะ เพราะว่าถ้ามาดอยอ่างขางอะไรแบบเนี้ย ก็ขึ้นไปดูทะเลหมอก แล้วก็ไปในโครงการหลวงอะไรแบบเนี้ยค่ะ เขาจะปลูกสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็จะมีไร่ชา 2,000 เนาะ แล้วก็จะมีบัวหิมะนะคะ ที่อันนั้นจะเป็นหมู่บ้านชนเผ่านะคะ นอแลเนาะ เขาจะปลูก <coughs> มันจะเป็นหมู่บ้านติดชายแดนเลยนะคะ ที่จามทำคลิปลงไว้นะคะ เที่ยวดอยอ่างขาง <laughs> สามารถเข้าไปชมได้นะคะ แต่ว่าวันนั้นจามก็ไปไร่สตรอเบอรี่นะคะ มันก็ยังไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ แล้วก็เขาก็ไม่ให้เก็บเองนะคะ แล้วก็